สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ ช่วงสายๆนะคะจูกับเซลกุ้งนะคะ เราไลฟ์สดนะคะอยู่ที่นะคะ เจ๊คำปุ่นยูสคาสาขาสองนะคะ สวัสดีวันหยุดช่วงเช้าๆนี้นะคะ เซลกุ้งก็มาแนะนำนะคะสำหรับรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับนะคะแฟนเพจ เอฟ ซี ที่กำลังมองหานะคะ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะหาอยู่ไม่อยากให้พลาดสำหรับนะคะอ่ะเซลกุ้งก็มาอัปเดตนะคะ รถเข้ามาใหม่วันนี้นะคะ อ้าวสำหรับแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะที่กำลังมองหานะคะกระบะเกียร์ออโต้นะคะ วันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดนะอ่าแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงสายๆนี้เซลกุ้งจะมาแนะนำนะคะสำหรับนะคะ บี ที ห้าสิบ Pro นะคันนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้มาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวพาไปชมรอบๆตัวคันนะคะ เรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ เอฟ ซี นะ อ้าวพาไปดูแม็กนะคะอ่ะคันนี้นะคุณลูกค้าได้แม็กนะได้แม็กได้ยางไปนี่โคตรคุ้มมากนะ อ้าวเป็นยางมอนสเตอร์นะคะโอ้โหแม็กออฟโรดนะแม็กนะคะทั้งยางทั้งแม็กนะหกหมื่นคุณลูกค้าค่ะแถมกันไปเลยสำหรับคันนี้นะ ได้แม็กได้ยางไปนี่คุณลูกค้าถือว่าคุ้มมากๆนะได้รถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะสำหรับคันนี้ได้เกียร์ออโต้ได้ท็อปสุดนะคะมาพร้อมแม็กลอยยางใหม่บันไดข้างและที่สำคัญได้ซุ้มล้อ หน้ากระจังนี้หล่อมากนะคะออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคันนี้นะสายลุยสาย adventure ไม่อยากให้พลาดนะเราอยู่ที่นะคะ บี ที ห้าสิบ Pro นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวยกสูงนั่นเองนะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้ท็อปสุดนะคะ กระจังหน้าของ Mazda นะคะไม่ว่าไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะคะแม็กลอยยางใหม่นะซูมไปที่แม็กนะคะคุณลูกค้าใครอยากได้ไหมนะคะ สวยงามพร้อมใช้มากๆนะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่กำลังมองหานะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้ท็อปสุดนะคะเซลล์กุ้งก็มาแนะนำนะจ๊ะห้ามพลาดห้ามพลาดนะสำหรับรถเข้ามาใหม่อ่าช่วงวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเซลล์กุ้งพาไปแนะนำรอบๆตัวคันก่อนนะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะไม่อยากให้พลาดสำหรับคันนี้นะคะสวยจัดนะคะได้ตัวท็อปสุดนะคะได้ทะเบียนกรุงเทพนะคะทะเบียนสวยมากนะคะ อ่ะสะดวกสบายด้วยกล้องมองหลังนะคะคันนี้ก็สุดจริงนะ ทักทายนะคะน้องมอสด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะเราอยู่ที่ บี ที นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะตัวนี้เป็นยกสูงนะสำหรับอ่าตัวนี้ก็เป็นไฮเลเซอร์นะจ๊ะ มาพร้อมนะคะแม็กหล่อยางใหม่นะคะแล้วก็เป็นยางของ Monster นะคะแล้วก็เป็นแม็กออฟโรดนะคะ ขอบยี่สิบนะคะมาพร้อมซุ้มล้อนะคะได้สีขาวนะคะได้สีขาวนะคะสวยงามพร้อมใช้มาพร้อมปี สองพันสิบเก้า นะคะประหยัดด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสองร้อย ซีซีนะขับขี่กันง่ายด้วยเกียร์ออโต้นะขับขี่กันง่ายไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดนี้ภายในของเขานะคะ มีอะไรบ้างนะจ๊ะ เอาเข้ามาแล้วนะคุณลูกค้าขาทักทายกุ้งได้นะจ๊ะทักทายได้นะจ๊ะ อยากชมคันไหนยี่ห้ออะไรนะคะแต่ว่านะช่วงสายๆนี้เซลล์กุ้งก็จะมานะคะรีวิวนะรีวิวเป็นนะคะอ่ากระบะเกียร์ออโต้นะคะยกสูงปี สองพันสิบเก้า เราอยู่ที่ บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ อาเลเซอร์นะคะปี สองพันสิบเก้า สองจุดสองหก speed นะคะ อ่าทั้งแรงทั้งประหยัดนะคันนี้นะหาอยู่ไม่อยากให้พลาดนะจ๊ะ ขับขี่กันง่ายๆด้วยเกียร์ออโต้นะคะหาอยู่เนี่ยแนะนำเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะสุดจริงนะคะได้ตัวท็อปสุดกันไปเลยนะคะ ราคาน่ารักน่ารักนะคะราคาอยู่ที่นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะโปรช่วงนี้นะคะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับเบอร์โทรเซลล์กุ้งนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะคะยินดีให้คำปรึกษานะจ๊ะไม่ว่าเรื่องรายได้อาชีพอายุงานนะเอกสารเป็นยังไงนะแนะนำนะคะเดี๋ยวเราเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะรอบตัวคันก็ดูไปแล้วนะจ๊ะแม็กล้อยางใหม่นะคะมาพร้อมอ่าซุ้มล้อนะคะบันไดข้างนะ แม็กยางนะคู่นี้ หกหมื่น นะคะคุณลูกค้าได้แม็กได้ยางไปนี่ก็คุ้มมากนะโปรโมชั่นก็เหมือนเดิมนะคะฟรีดาวน์รถศูนย์บาทนะคะฟรีทุกค่าดำเนินการฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีภาษีและพรบก่อนรับรถก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะสำหรับภายในของเรานะคะตัวรถสีขาวมุกภายในก็เป็นสีดำนะคะตัดกับตัวรถมากๆนะคะมาพร้อมนะคะกระจกไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะเป็นเบาะหนังแท้จากศูนย์นะคะเป็นเบาะหนังแท้จากศูนย์มาด้ากันไปเลยนะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะไม่ว่านะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะควบคุมกันไปเลยนะ อ่ะง่ายๆนะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าขับขี่กันง่ายๆพร้อมจอแอร์ออโต้นะคะพร้อมจอพร้อมเนกันไปเลยนะไมล์วิ่งแค่หมื่นเก้าโอ้โหสุดจริงนะคะ สวยงามพร้อมใช้ขนาดนี้นะไม่อยากให้พลาดนะรถสวยจอดไม่นานนะติดแฮชแท็กไว้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะได้รถครอบครัวอยากได้สี่ประตูเกียร์ออโต้นะแนะนำนะคะ ภายในสวยมากๆนะคะนี่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ล้างนะคะก็นะคะหล่อขนาดนี้คุณลูกค้าค่ะโอ้ยหาอยู่ไม่อยากให้พลาดนะ สวยงามพร้อมใช้ขนาดนี้นะคะไม่อยากให้พลาดนะอยู่กับเซลล์กุ้งนะคะคุณลูกค้านะวันนี้เซลล์กุ้งก็อยู่ที่นะคะเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะสาขาสองนะแจ้งพิกัดกันนิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้านะที่เข้ามาใหม่นะคะเอาสำหรับเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะสาขาสองนะถัดจากสาขาแรกมาประมาณสองร้อยเมตรนะคะ อยู่เส้นถนนนะคะชบสามศูนย์ศูนย์เก้านะเส้นสนามกอล์ฟบุรพาแหลมฉบังนะเส้นจะไปบ่อวินปากร่วมโรงโป๊ะนั่นเองนะคะมาไม่ถูกก็แค่ฝากเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรทักแชท add ไลน์นะคะหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะจ๊ะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะคะเซลล์กุ้งใช้เบอร์ใหม่นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าเรื่องรายได้อาชีพอายุงานนะจ๊ะเอกสารเป็นยังไงนะปรึกษาฟรีนะคะแม่ค้าใจดีนะไม่เหวี่ยงไม่วินแน่นอนนะคะยินดีให้คำปรึกษานะจ๊ะ สำหรับนะคะคันแรกนะที่เซลล์กุ้งมาแนะนำนะคะมารีวิวก็คือนะคะเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็นนะคะ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวยกสูงก็คือตัว Hi-Racer นะคะ มาพร้อมแม็กหล่อยางใหม่นะคะยางมอนเซอร์นะคะแม็กออฟโรดบันไดข้าง ซุ้มล้อนะคะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะมาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะมาพร้อมปี สองพันสิบเก้า ประหยัดด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะได้รถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะคะชุดแต่งก็มาเต็มนะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ภายในก็มาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบตัวคันแอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้ก็มาพร้อมจอพร้อมเนนะคะ ได้เบาะหนังแท้จากศูนย์การันตีศูนย์ก็ยังอยู่นะคะไม่วิ่ง หมื่นเก้าพัน ราคาน่ารักน่ารักพร้อมใช้ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะหมื่นกับห้าร้อยบาทฟรีดาวออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าดำเนินการกันไปเลยนะคะหาอยู่ไม่อยากให้พลาดนะคะ สำหรับนะคะช่วงสายๆนี้นะคะเซลล์กุ้งก้อนนะคะจะไปนะคะปิดท้ายนะคะปิดท้ายด้วยโซนนะคะของรถเก๋งนะคะ อ่าปิดท้ายสำหรับรถเก๋งของเรานะคะที่เข้ามาใหม่นะคะแถมให้สองคันละกันนะคะ อ่าทักทายนะคะแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะอยู่กับเซลล์กุ้งนะคะเซลล์กุ้งก็ไลฟ์สดๆนะคะที่นะคะโชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะ สำหรับคุณลูกค้าบอกว่านะคะเอาอยากได้รถสวยๆเอาไปใช้งานนะคะดูรถไม่เป็นนะคะมีความกังวลใจนะ คุณลูกค้านะคะเข้ามาหาเซลล์กุ้งได้นะคุณลูกค้าจะสบายใจหายห่วงนะคะถึงดูรถไม่เป็นก็สามารถมาออกรถได้เพราะที่นี่นะคะรถสวยนะคะการันตีศูนย์ทุกคันนะคะจัดกันง่ายๆออกได้ทุกอาชีพนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะรถทุกคันก็ผ่านการ test drive นะจากช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ตรวจเช็คมากกว่ากันห้าสิบจุดกันไปเลยนะคะพร้อมรับประกันหลังการขายนะคะไม่ว่านะคะจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ก็ อี ซี ยู นะคะรับประกันไดชาร์จไดสตาร์ทนะคะแบตเตอรี่นะคะ อ่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะรถสวยนะคะอ่ะพร้อมรับประกันหลังการขายนะคะโอ้โหไม่อยากให้พลาดนะคะโปรโมชั่นแรงๆโปรโมชั่นโดนๆก็ยังอยู่นะจ๊ะอ่ะ สำหรับนะคะเก๋งที่เข้ามาใหม่สองคันนะคะก็มาแนะนำคันแรกกันไปเลยนะคะ คันแรกนะคะเราอยู่ที่นะคะคันนี้นะคะ อ่าคันนี้นะคะเราอยู่ที่นะคะ Mazda นะคะสองนะคะ Sky Active นะคันนี้เป็นโฉมเดียวกันกับโชว์รูมป้ายแดงนะคะสำหรับ Sky Active คันนี้นะจ๊ะมาพร้อมปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะคะอ่ามาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ อ่าประหยัดด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ตัวท็อปสุดนะคะสำหรับคันนี้นะสวยงามพร้อมใช้มากๆนะคะทักทายค่ะพี่นพพรนะคะทักทายด้วยนะคะคุณลูกค้าเก่านะคะอ้าวเจ๊กุ้งน่ารักใจดีนะคะโอ้ขอบคุณมากๆนะคะทักทายด้วยนะคะคิดถึงตลอดนะคะพี่นพพรนะมีลูกค้าก็แนะนำให้น้องกุ้งด้วยนะจ๊ะ อ้าวสำหรับนะคะคันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดนะคะมาพร้อมสเกิร์ตรอบตัวคันนะคะแม็กแท้ๆจากศูนย์กันไปเลยนะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทได้แฮชแบ็กได้ห้าประตูนะไม่วิ่งแค่หมื่นนิดๆนะคะอ่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะสวยงามมากๆนะคะราคาเบาๆนะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทมาพร้อมปี สองพันสิบเก้า นะคะรถล็อกนะคะว่าจะชมภายในซะหน่อยนะจ๊ะ เราอยู่ที่นะคะ Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบเก้า นะ หนึ่งจุดสาม นะคะคันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนะคะพร้อมจอพร้อมเนนะคะแล้วก็เป็น Engine Push Start นะพวงมาลัย multifunction ราคาเบาๆนะคะมาพร้อมปี สองพันสิบเก้า หล่อดำดูนะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทด้วยทักทายคุณเบิร์ตด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะจ๊ะสำหรับคันที่แนะนำอยู่เราอยู่ที่นะคะ Mazda สอง Skyactiv นะคะเป็นตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะโอ้ประหยัดนะคะราคาน่ารักประหยัดกว่าป้ายแดงนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะสำหรับคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้น แปดพันแปดร้อย นะคะฟรีดาวน์รถศูนย์บาทนะสำหรับ Mazda สอง Skyactiv นะคะเกียร์ออโต้เราก็มีถึงสองคันนะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้ก็เป็นตัวรองท็อปนะราคาที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ เจ็ดพันห้าร้อย ฟรีดาวน์รถศูนย์บาทเป็นแฮชแบ็กเหมือนกันนะคะคันนี้นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าที่โฉบเฉี่ยวไฟดีไฟตัดหมอกสเกิร์ตรอบตัวคันนะคะ ได้สีบรอนซ์เงินนะคะหรูหรามากๆนะคันนี้ได้ห้าประตูนะคะสำหรับ Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่ะชุดแม็กก็เดิมๆจากศูนย์กันไปเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะพร้อมใช้มากๆนะ คันนี้นะคะก็เป็นนะคะ อ่าเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าพรีเมียมนุ่มๆจากศูนย์กันไปเลยนะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction engine push start นะคะได้เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมจอนะคะสวยงามพร้อมใช้นะคะราคาเบาๆสามแสนนะคะแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน นิดๆนะคะหาอยู่ไม่อยากให้พลาดสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ สี่ประตูนะคะไม่ว่าจะเป็นนะอีโก้คาร์ราคาน่ารักน่ารักนะคะไม่ว่าจะเป็นนะอ่าซูซูกิซาวิฟนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะซูซูกิเซียสนะคะ อ่า คุณลูกค้ามาหาฟุกใช่ไหมครับสาขาแรกนะคะรบกวนค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับนะคะคุณลูกค้าที่กำลังมองหานะคะเป็นนะคะอยากจะแนะนำนะคะในกลุ่มของ Honda นะคะเราก็มี City สวยๆนะคะมาพร้อมแม็กล้อยางใหม่สเกิร์ตรอบตัวคันคันนี้ก็มาพร้อมนะคะ แม็กสวยๆนะคะ อาร์ พี เอฟ วัน ขอบสิบห้าได้สีบรอนซ์เงินได้สเกิร์ตรอบตัวคัน ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้ก็ราคาน่ารักน่ารักเราอยู่ที่ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะสำหรับ อ่า City นะคะ หนึ่งจุดห้า Auto นะคะ เอาเซลกุ้งนะคะจะก็จะมาปิดท้ายนะคะ เอาใจนะคะรถตลาดของเราอีกคันนะคะปิดท้ายด้วย Honda Jazz นะคะสำหรับนะคะช่วงนะคะสายๆนี้นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับนะคะ อ่าตัวนี้ก็เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะเป็นตัว Minor Change นะคะสำหรับนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า นะคะตัวนี้เป็นตัว V Plus นะคะ สวยงามพร้อมใช้นะกระจังหน้าโฉบเฉี่ยวนะคะอ่าตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าโค้งมนนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟ แอล อี ดี นะคะได้สีขาวนะคะไม่ว่าสเกิร์ตไม่ว่าชุดแม็กก็เดิมๆจากศูนย์กันไปเลยนะคะได้สีขาวนะคุณลูกค้าค่ะสวยงามมากๆนะคะ มาพร้อมรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะตัวนี้เป็นตัว V Plus นะคะสำหรับ Honda Jazz จี เค คันนี้ขาวสวยอวบนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆตัวคันนะคะว่าสวยงามพร้อมใช้แค่ไหนนะคะขาวสวยอวบนะคะเครื่องเดิมสีเดิมทั้งคันรถผู้หญิงใช้มือเดียวออกป้ายแดงสำหรับคันนี้นะคะอ่า Honda Jazz จี เค นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ V Plus นะคะได้สีขาวรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยไม่วิ่งแค่ สองหมื่น นะคะเดี๋ยวเซลกุ้งพาไปชมภายในนะคะ สำหรับภายในก็สวยงามมากๆนะคะได้เบาะหนังนะคะพวงมาลัย multifunction นะ Start Engine พร้อมจอพร้อมเกียร์ออโต้ระบบความปลอดภัยก็มาพร้อม Airbag คู่ เอ บี เอส นะคะมาพร้อม Eco Mode กันไปเลยนะคะหาอยู่ไม่อยากให้พลาดสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาแฮชแบ็กคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์วิ่ง สองหมื่น รถผู้หญิงใช้มือเดียวออกป้ายแดงนะคะ มาจากศูนย์ Honda กันไปเลยนะคะ ไมล์วิ่ง สองหมื่น นะคะ เราอยู่ที่นะคะ Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะ ได้สีขาวนะคะ ได้เกียร์ออโต้ ราคาน่ารักน่ารัก สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพันแปดร้อย ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับช่วงสายๆนี้นะจ๊ะอ่าคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมเกรดพรีเมียมไว้ใช้งานนะรถสวยรถดีรถมีคุณภาพจัดกันง่ายๆออกได้ทุกอาชีพนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับเบอร์โทรเซลกุ้งศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวแจ้งพิกัดกันนิดหนึ่งสำหรับนะคะเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะพิกัดของเราอยู่เส้นชบสามศูนย์ศูนย์เก้านะคะเส้นสนามกอล์ฟบุรพาแหลมฉบังเส้นจะไปบ่อวินปากร่วมโรงโปะนั่นเองนะคะมาไม่ถูกก็ฝากเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรทักแชท add ไลน์นะคะหรือว่าจะโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะมองหารุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยู่นะคะไม่ว่าเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะกระบะบรรทุกเชิงพาณิชย์นะคะไม่ว่าเพลาเดิมเพลาลอยนะเป็นตู้ทึบ อ่าสองเมตรสิบเมตรแปดสิบหรือว่าจะเป็นรั้วซิ่งนะคะคอกซิ่งเพลาลอยเพลาเดิมนะอ่ะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ้าวสำหรับนะคะอ่า คุณลูกค้านะคะที่นะคะมีนะคะพี่น้องนะคะญาติพี่น้องนะคะที่กำลังมองหานะคะรถนะคะเอาไว้ใช้งานนะคะรถสวยรถบ้านนะคะการันตีศูนย์ทุกคันนะคะก็แนะนำได้นะคะก็มีค่าแนะนำให้คุณลูกค้านะจ๊ะ เอาทักแชทได้ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหารุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยู่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพจนะคะ อ่ะเพจที่เซลกุ้งกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะชื่อดีๆกู๊ดคาร์นะคะ อ่ะสำหรับเพจนี้นะคะก็มีรถสวยๆนะคะแล้วก็อัปเดตใหม่ๆนะคะรถใหม่ๆเติมทุกวันนะที่นี่นะคะจัดจ้านที่สุดในย่านชลบุรีนะคะที่อื่นอาจจะเงียบนะแต่ที่นี่ไม่เคยเงียบนะที่นี่รถสวยจอดไม่นานนะเข้ามาอาทิตย์หนึ่งนี้คุณลูกค้าต้องรีบอัปเดตกันแล้วนะคะเอ๊ะยังอยู่ไหมนะคะประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ อ่ะเซลกุ้งจะมาอย่างนี้ทุกวันนะคุณลูกค้าค่ะเวลานะคะช่วงสายๆแล้วก็ช่วงเย็นๆนะคะกดติดตามกดเห็นโพสต์พวกเราเป็นอันดับแรกด้วยนะจ๊ะเพื่อไม่เป็นการพลาดนะคะสำหรับรถเข้ามาใหม่ๆเติมกันใหม่ๆทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะบางคนก็อยู่กันมายาวนานมากๆนะคะหารุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยู่ก็เหมือนเดิมนะคะทักแชท add ไลน์สอบถาม rate เพิ่มเติมนะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะใจดีนะคะไม่เหวี่ยงไม่วีนนะยินดีให้คำปรึกษานะทุกเคสนะจ๊ะ อาเจอกันนะคะอีกช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะสำหรับช่วงบ่ายนี้ต้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเจอกันช่วงเย็นๆสำหรับช่วง สายๆนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ